อ่ะ
นี่คุณชายจะออกไปอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ แล้วมายุ่งอะไรด้วย
ก็ดิฉันเป็นเมียคุณชาย คุณชายไม่ทราบหรืออย่างไรคะว่าสิ่งที่คุณชายได้ทำลงไป ทำร้ายจิตใจคุณเป็นเมียมากแค่ไหน นอกบ้านยังพอทน แต่นี่ในบ้าน แล้ว แล้วถ้าคุณรุ่งรู้เข้า
เอาละเอาละเอาละ พอละ ทำไม ถ้าเยลุงรู้เข้าเนี่ย <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นนะ เยลุงเป็นแม่ฉันตอนไหน หรือว่าเธอจะแส่ไปบอกไปถึงอังกฤษ
ดิฉันไม่มีปัญญาถึงปานนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า วันนี้คุณรุ่งเขาจะ
เอาละหุบปาก หุบปากได้แล้ว เธอจำไว้นะ บ้านหลังนี้ฉันใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นฉันจะทำอะไรก็ได้ ตราบเท่าที่ฉันพอใจ
ปวดร้าวทรวงในเหมือนดังหรือไทยถูกใครย่ำเหยียบเมื่อรีรักก็คงต้องเปรียบดังเหยียบลงบนพื้นไฟ เจ็บช้ำจนการจะหายใจเดินฝืนไป ซาบซึ้งสุดขั้วหัวใจ ในความรักที่เคยผ่าน
คุณชาย คุณชายได้โปรดจะทำอย่างนี้เลยนะคะคุณชาย คุณชายได้โปรดเห็นใจดิฉันกับลูกด้วยนะคะคุณชาย คุณชาย
ไป
คุณชาย
เฮ้ยไม่
คุณชาย
ทำไมอ่ะ อะไรกันนักกันหนา ก็อีแค่ฉันพาคนหลวยเข้ามาอยู่ในบ้าน มันจะอะไรกันนักกันหนา ทำไมมาบีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย นี่หยุดหยุดหยุด ไม่หยุดหยุดมัน
คุณพ่ออย่าทำคุณแม่ค่ะ
ออกไปเลยจากนี้ออกไปอย่างไรลูก ออกไป
ไม่ค่ะ ลูกไม่ไป ลูกไม่ไปไหนทั้งนั้นคุณพ่ออย่าทำคุณแม่นะคะ
โอ้ นี่ แกคิดจะลองดีกับฉันเหรอ แกอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม นี่
ตาจุกจอดรถ
คุณลุงไม่ไปจอดข้างในเลยเหรอครับ
ไม่ล่ะ ฉันจะลงตรงนี้แหละ ตาจุกเอารถไปเก็บ แล้วก็ไม่ต้องบอกใครนะว่าฉันมาถึงแล้ว
ครับ
เปรียบความรัก ดังเหวที่ลึกลงไป พลัดตกไปทั้งหัวใจ ต้องเจ็บช้ำไปจนตาย ความเจ็บช้ำจากความรักกลางดวงใจ ไม่อาจจะลบเลือนไป ต้องจำไว้จนสิ้นลม
คุณแม่
จำนง จริตก้านของเธอเนี่ย มันช่างถูกใจผู้ชายจริงๆเลยนะ แล้วอย่างนี้เนี่ย จะไม่ให้ฉันหลงเธอได้ยังไงหืม บอกมาอยากได้อะไรหืมฉันจะให้
นงไม่อยากได้อะไรดอกเจ้าค่ะ นอกจากได้ปรนนิบัติรับใช้คุณชาย แต่ถ้าคุณชายให้นงขึ้นไปอยู่บนเรือนใหญ่ นงคงปรนนิบัติรับใช้คุณชายดียิ่งขึ้นกว่านี้ ให้นงขึ้นไปอยู่บนเรือนใหญ่เถอะนะเจ้าค่ะ
แม่ ก็เพราะอย่างนี้ไง จริตจะก้านของเธอเนี่ย มันถึงได้ถูกใจฉันยิ่งนะ ได้สิ นับภาษาอะไรกับเรื่องแค่นี้ มากกว่านี้เนี่ย ฉันก็ให้เธอได้ ใช้ได้ทุกอย่าง
นงรักคุณชายจังเลยเจ้าค่ะ
คุณพ่อ นางจำนง
ลุก
คุณรุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุก
คุณชายคุณชายคุณชายเจ้าขา คุณชายคุณชาย ตายแล้ว
คุณแม่ คุณรุ่ง คุณแม่คะคุณรุ่ง
นี่มันยังไงกันเนี่ย ทำไมไม่บอกฉันก่อน ว่ายายลุงจะกลับวันนี้
ดิฉันตั้งใจจะบอกคุณชายแล้วล่ะค่ะ คุณชายไม่ฟัง
คุณพ่อคะ ถ้าคุณพ่อรู้ว่าลูกจะกลับวันนี้ คุณพ่อจะไม่ไปยุ่งกับบ่าวไพร่ในบ้านหรอกหรือคะ มันก็ไม่ใช่ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่สิบปีคุณพ่อก็ยังทำตัวเหมือนเดิม มักมากไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ยอมลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับบ่าวไพร่ในบ้านอย่างน่าไม่อาย
ยายลุง
คุณรุ่งเจ้าขา ยกโทษให้นงเถอะนะเจ้าคะ นงไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณรุ่ง ทำร้ายคุณท่าน นงแค่เห็นว่า คุณท่านน่ะ ชราภาพมากแล้ว นงเพียงต้องการแค่ปรนนิบัติรับใช้คุณชายเพื่อทดแทนพระคุณได้โปรดให้อภัยนงเถอะนะเจ้าคะ จะให้นงไปตายอ่ะนงก็ยอม
แกจะไปตายที่ไหนก็ไปไอ้คนเนรคุณ
คุณรุ่ง
กลับห้องของแกเดี๋ยวนี้
อย่ามายุ่ง ไม่ใช่เรื่องของป้า
ถอยถอยไป ถ้ามันอยากจะตายก็ปล่อยให้มันตายอยู่ตรงนี้
นี่ อะไรกันนี่นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อะไรนี่ ฉันจะบอกให้ก็ได้ จำนงมันไม่ผิดนะ ฉันน่ะเต็มใจ ให้จำนงไปปฏิบัติฉันเอง
คุณพ่อพูดอย่างนี้ได้อย่างไรคะ ยิ่งฟัง ลูกก็ยิ่งผิดหวังในตัวคุณพ่อ คุณพ่อเคยสอนให้ลูกหญิงทนงในศักดิ์ศรีในชาติตระกูลที่สูงส่ง แล้วตัวคุณพ่อล่ะคะ คุณพ่อเคยสำเนียกบ้างหรือเปล่าว่าความเป็นผู้ดีมันทำตัวอย่างไร แล้วอย่างนี้คุณพ่อจะให้ลูกกับเมียนับถือในตัวคุณพ่อได้อย่างไรคะ ไม่มีทาง ไม่มีทางหรอกค่ะคุณพ่อ ลูกสิ้นรักนับถือในตัวคุณพ่อเดี๋ยวนี้เอง
คุณชาย
แกกล้าได้ยังไง
คุณชายคุณชาย คุณชายโกรธทำร้ายดิฉันแทนเถอะนะคะคุณชาย
ไม่ค่ะคุณแม่ ไม่มีทาง ลูกไม่มีวันยอมให้มือสกปรกของคุณพ่อทำร้ายคุณแม่เด็ดขาด ไม่มีทางหรอกค่ะ
เออ ก็ลองสิ ลองดูเลย น้ำหน้าอย่างแกเนี่ย
คุณชาย
นี่แกกล้าได้ยังไงมาด่าฉัน ฉันเป็นพ่อของแกนะ ตั้งลูกทรพี ถ้าฉันรู้นะ ถ้าวันนี้ แกจะมากำเริบเสิร์ฟสารกับฉัน ฉันจะให้แกหมดหัวอยู่แต่ในบ้านหลังนี้ ฉันจะไม่ส่งเสียให้แกไปเรียนที่เมืองนอกเมืองนา
คุณชายขอร้องนะ
เพราะอะไร ดูมันมองหน้าฉัน
อย่าได้โปรดคุณชายอย่าคุณชายอย่าอย่า
มันมองหน้าฉัน แกเอาอีกเหรอฮะเอาอีกเหรอ
พอเถอะค่ะคุณชาย พอเถอะค่ะคุณชาย คุณรุ่งก็ไม่น่าพูดจาลามปามคุณชายเพียงนี้เลยนะคะ ลืมไปแล้วหรือไร ว่าเมื่อก่อน คุณท่านก็เคยเป็นบ่าวบนบ้านหลังนี้
อีนางจำนง
ถ้าคุณรุ่งด่าจำนงก็เท่ากับคุณรุ่งด่าคุณท่านเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
จำนงแกอย่าเอาตัวแกมาเทียบกับคุณแม่
ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อจำนงก็เป็นเมียคุณชายเหมือนกัน และที่สำคัญอ่ะ คุณชายก็บอกกับจำนงเองว่า จะให้จำนงอ่ะ ขึ้นมาอยู่บนบ้านหลังนี้
ไม่มีทาง ฉันไม่มีวันยอมให้คนชั้นต่ำอย่างแกขึ้นมาเหยียบย่ำหัวใจคุณแม่หรอกอีนางจำนง
นี่หยุด หยุดหยุด เอ๊ะ
เสียงอะไรคะคุณรัฐคุณน้อย
นั่นสิ เด็กกับใครมาทะเลาะกันอย่างนั้นแหละ เสียงเหมือนคุณพ่อ กับ คุณรุ่ง คุณรุ่ง
นี่พอแล้ว พอแล้วหยุดพอแล้ว พอแล้วฉันบอกให้พอ นี่แกเอาอีกเหรอแกวอนเหรอไอ้
คุณลุงคุณลุง คุณลุงคุณลุง ทำไมคุณพ่อทำกับคุณลุงอย่างนี้คะ
คุณน้อย พาคุณนิดกลับห้อง
ไปให้หมดเลย ใส่หัวไปให้หมด
คุณนิดคุณนิดกลับห้องนะลูกนะ
ไม่นี่จะอยู่กับคุณลุง
คุณรัฐคุณน้อย พาคุณนิดกลับห้องเดี๋ยวนี้
กลับห้องค่ะคุณคุณนี่จะดื้อนะคะเดี๋ยวคุณรัฐไม่รักนะคะ
ไม่ไม่ไปนี่จะอยู่กับคุณลุง
คุณพ่อทำอะไรรุ่ง รุ่งไม่ว่า แต่ขออย่างเดียว คุณพ่ออย่าทำให้คุณแม่กับน้องเสียใจเด็ดขาด
จำคำของแกไว้ให้ดีกันแล้วกัน จำไว้ แต่ต่อไปนี้เนี่ยนะ ห้ามไม่ใครหน้าไหนในบ้านนี้ มายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันอีกโดยเฉพาะแก ดังดารารุ่ง และจำคำฉันด้วยนะ บ้านที่ฉันใหญ่ที่สุด ฉันจะทำอะไรก็ได้ในบ้านหลังนี้ ตามที่ฉันพอใจ เข้าใจไหม ไป จำนง
จำเอาไว้นะคะคุณรุ่ง จำนงจะไม่มีวันยอมให้คุณรุ่งรังแกจำนงเหมือนป้าสลวยแน่นอนค่ะ
ไอ้ไพร่นี่มันตายดีแน่
ดิฉันจะปำปลามันเองเจ้าค่ะ
เธอก็เหมือนกันล่ะสลวย อย่าคิดนะ ว่าฉันจะลืมสิ่งที่เธอทำไว้กับคุณแม่ ไป เธอจะไปไหนก็ไปไป
มันมืดมน และหมดหวัง ช่างอ้างว้าง
มีสลวยเป็นหนามยอกอกคุณแม่ยังไม่พอ นี่คุณพ่อยังมีคนอื่นอีกเหรอคะ นานแค่ไหนแล้วคะคุณแม่ ที่คุณพ่อไปยุ่งกับอีนางจำนงอะ
ก็ตั้งแต่คุณรุ่งไม่อยู่
ลูกตั้งใจจะกลับมาทำให้คุณพ่อประหลาดใจ แต่ลูกเอง กลับเป็นฝ่ายต้องประหลาดใจซะเอง
แม่ผิดเองคุณรุ่ง แม่ไม่ได้บอกคุณชาย ไม่อย่างนั้น คุณชายคงไม่ไปหาจำนงแล้วก็เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
ไม่ค่ะคุณแม่ไม่ใช่ความผิดของคุณแม่เลยสักนิดเดียว ดีเหมือนกันค่ะ ลูกจะได้รู้ความจริงสักที ว่าต่อไปนี้ ลูกจะไม่มีคุณพ่อที่แสนดีต่อไปแล้ว มีแต่ใครก็ไม่รู้ ที่มีแต่ความมักมากจนยอมลดเกียรติลงมาทำเรื่องน่าละอายแบบนี้
คุณแม่คะ คุณแม่อย่าร้องไห้เลยนะคะ ลูกรู้ค่ะ ว่าคุณแม่เสียใจ ลูกสัญญานะคะ ว่าจะอยู่เคียงข้างคุณแม่ตลอดไป จะไม่ทิ้งให้คุณแม่เดียวดายค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกเองก็เหมือนกัน
นิดดีใจที่คุณลุงกลับมา แต่นิดไม่อยากเห็นคุณลุงร้องไห้
คุณนิดคะ ที่พี่ร้องไห้เนี่ย เพราะว่าพี่ดีใจที่ได้กลับมาเจอคุณนิด ได้กลับมาหาพวกเราทุกคน
ไม่จริงแต่กี้นิดเห็นคุณพ่อไปกับจำนง
คุณพ่อทำเกินไปจริงๆค่ะ ขนาดพวกเราอยู่แบบเนี้ยคุณพ่อยังทำได้
คุณน้อยคะ คุณพ่อก็ไม่ต่างไปจากผู้ชายมากๆทั่วๆไป ที่ยอมปล่อยให้ตัณหาราคะเข้าครอบงำจนยอมทำร้ายครอบครัวของตัวเอง
ลูกจะไม่ทอดทิ้งคุณแม่นะคะ
แม่ไปไหนอะ แม่ครับ แม่ แม่ เออมีเรื่องอะไรเหรอครับแม่
คุณรุ่งกลับมาแล้วนะเลิก
คุณรุ่งกลับมาแล้วเหรอครับ เออแล้วแม่ร้องไห้ทำไมครับ คุณรุ่งทำอะไรแม่หรือเปล่า
เปล่าคุณรุ่งไม่ได้ทำอะไรแม่ แต่ คุณรุ่งรู้เรื่องจำนงกับคุณชายแล้วนะ
แล้ว คุณรุ่งว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็คงไม่ต่างจากที่เลิกอะ รู้เรื่องของจำนงกับคุณชายเท่าไหร่ดอกลูก แต่คุณลุงเธอเสียใจมาก และที่เสียใจหนักอะ เพราะว่าเป็นคนชุบเลี้ยงจำนงมาเองกับมือ
พี่จำนงไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะครับ
จำนงเป็นคนทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูง แม่กลัวว่าจำนงจะไม่หยุดเท่านี้ เลิก เลิกต้องช่วยแม่นะการจำนงให้ห่างจากคุณชายนะลูกแม่กลัว
แม่กลัวอะไรเหรอครับ
เลิกก็รู้นี่ลูก ว่าคุณรุ่งอ่ะเธอเป็นคนเจ้าอารมณ์เด็ดขาด จนบางครั้งอ่ะดูน่ากลัว จำนงเองอ่ะ ถ้าขืนยังอวดดีกับคุณรุ่งอ่ะ คงไม่แคล้วต้องเกิดเรื่องแน่ๆลูกแล้วมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ นะลูก
ครับแม่
ผู้ชาย หาดีไม่ได้สักคน